สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tho Rok Channel นะครับ ผมอยู่กับผมหางดาบนะครับ แล้วก็เกม A Story of A Company part ที่ 5 แล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราจบบทที่ 4 ไปเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูกันต่อเลยว่าสถานการณ์ของทีมฝ่ายขาย 3 เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ในบทที่ 5 นะครับ ก็ 5 โมงนะครับ ห้องประชุม พวกเธอทั้ง 3 คนทำข้อตกลงกันอย่างนั้นเหรอเปล่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แล้วแอบทำอะไรกันแน่ถ้าไม่มีอะไรจะพูด ถ้ามีอะไรจะพูดก็รีบพูดออกมาตอนนี้เลย ดูเหมือนว่าบูโน่ไม่อยากพูดสินะ ฮาวก็ด้วยเหรอ ผม เห็นแบบนี้แต่ผู้จัดการก็ เป็นคนที่มีไหวพริบสูงนะ ถึงโกหกไปก็คงเปล่าประโยชน์บอกความจริงไปดีกว่า ในผู้จัดการอาวุโสบูโน่ก็ไม่ได้พูดอะไรด้วย แต่ถ้าให้ผมพูดเองคงจะโอเคมั้ง คือผมไปบังเอิญเห็นเข้าตามที่ผู้จัดการอาวุโสบูโน่เคยบอก ผู้จัดการวาคีนเขาทำข้อตกลงรีเบตตอนที่เซ็นสัญญากับบางบริษัท แล้วก็ได้ผลประโยชน์อย่างไม่เป็นธรรมจากส่วนนั้น ตอนนั้นเขาอยู่ต่างประเทศก็เลยไม่ถูกจับได้ รีเบต และนี่ ดูเหมือนว่าจะมีการยักยอกเงินกันอีกด้วยนะ ตัวเลขมันไม่สมเหตุสมผล นี่เหรอ หลักฐานแค่นี้ไม่พอหรอก เพราะแบบนั้นผมถึงไม่พูดอะไรไง นายคิดจะทำอะไรกับเอกสารพวกนี้ ผมกำลังคิดถึงทุกๆแผนที่เป็นไปได้ ยังไม่ยอมแพ้กับทีม3อีกงั้นเหรอ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ แต่ผู้จัดการอาวุโสบรูโน่ยังไม่เคยยอมแพ้กับทีม3มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันเอาด้วยคน อยู่ให้ห่างเรื่องนี้เอาไว้เลยชัก ฉันไม่ใช่สมาชิกทีมหรือไง รู้เหรอครับว่าผู้จัดการอาวุโสวางแผนที่จะทำอะไร คว้าสิ่งที่ตัวเองอยากได้เอาไว้ไงล่ะ โดยไพ่ในมือทุกใบใช่ไหม ถ้าเป็นคุณชัก คงจะไม่ได้ไปต่อรองใช่ไหมครับ ทำไมจะไม่ล่ะ ขนาดผู้จัดการยังทำเลย พวกเราก็ทำได้เหมือนกัน แต่พวกเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับ พวกเราตามหาหลักฐานได้ นายคิดว่าทุกคนจะดีเลิศไปหมดเลยหรือไง ไม่ครับ พวกเราจะหาจุดอ่อนแล้วก็โจมตี ทุกคนว่าไงล่ะ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้ อ้าว ทำไมล่ะ ฉันมีแผนที่จะไปบริษัทอื่นแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังคุยกับบริษัทที่ดูดีอยู่นะ ถ้าเกิดเรื่องที่ฉันไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไม่ดีแพร่ออกไป นายก็น่าจะรู้นะ ฉันมีครอบครัวใหญ่ที่ต้องดูแล ถ้าเกิดหัวหน้างานเลิกแบบนั้นก็โอเค ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ทำตามสิ่งที่ใจเรียกร้องเถอะ สิ่งที่ใจเรียกร้องเหรอ ถ้านายอยากอยู่ก็อยู่ หรือจะเลิกแบบหัวหน้างาน เป็นไหนก็ได้อย่างอิสระ นี่นายคิดว่าตัวเองจะได้อยู่ตามใจชอบอย่างนั้นหรือไง ก่อนที่พวกนายจะไปทวงความยุติธรรมคิดถึงครอบครัวที่พวกนายดูแลอยู่ด้วย พวกเราคิดถึงครอบครัวอยู่แล้วถึงได้ทำแบบนั้นไง งั้นพวกเราจบจากตรงนี้แล้วใช่ไหม ฉันขอตัวก่อนนะ วันนี้เลิกงานแล้วกลับบ้านกันเถอะ งั้นผมขอตัวก่อน จะเอาแบบนี้กันใช่ไหม ฉันก็ขอกลับด้วยคน แล้วผู้จัดการอาวุโสว่าไงล่ะ ไปก่อนเลย ถ้าอยากดื่มก็โทรมาได้ตลอดเลยนะ ฉันจะเตรียมตัวรอ ไม่จำเป็นต้องรอหรอกไปเถอะ ผู้จัดการอาวุโส ฉันทำให้นายต้องตกที่นั่งลำบาก ผมไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเลยครับ ฮาว นายช่วยได้เยอะมากกว่าที่ตัวเองคิดไว้ จริงเหรอครับ ฉันแค่อยากจะบอกให้นายรู้ไว้ว่า พวกเรายังมีเวลาอีก2 สัปดาห์ ถึงเวลาที่ฉันกับนายต้องตัดสินใจ ฉันอยากให้ทุกคนในทีมช่วยกัน ได้เวลาตัดสินใจว่าผมจะยังสู้เพื่อทีม3หรือไม่ สำหรับผมแล้วผมเป็นห่วงอนาคตตัวเองมากกว่าทีม3อ้าว ตอนนี้เวลาเลย7 โมงมาแล้วทำไมนาฬิกาไม่ปลุก เฮ้อรีบออกตอนนี้ก็สายอยู่ดีอะเฮงซวยจริงๆว่าแล้วเชียวสายจริงด้วยอะเฮ้อแอบเข้าเงียบๆดีกว่า แม่ฮาวส์หัวหน้างานเลมี่นายเพิ่งมาเหรอ ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ ฮาวไม่เคยมาสายเลยนี่ ผู้จัดการอยู่ไหมครับตอนนี้เขาอยู่ที่ห้องประชุมอ่ะฮาวยังโชคดีนะ ฮาวมาสายเพราะเรื่องในห้องประชุมเมื่อวานเหรอทำไมคุณเลมี่มองออกตลอดเลยครับเนี่ยฮาวคงรู้สึกลำบากใจกับเรื่องทั้งหมดที่ได้ยินน่ะแล้วก็เก็บไว้คนเดียวมาตลอด คุณเลมี่รู้เสมอว่าควรพูดอะไรในเวลาแบบนี้ มันลำบากใจครับและผมก็ไม่นึกว่าทุกคนจะรู้เรื่องกันเร็วขนาดนี้แถมคำทิ้งท้ายของคุณบรูโน่ ผมยังเอาตัวรอดไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้น การที่ผมจะมาห่วงอนาคตทีมก็คงจะเกินมือไปแต่ว่า อย่ากังวลมากไปเลยเขาว่ากันว่าการเก็บความลับเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดของที่นี่ แต่ถ้าเรามองดูดีๆแล้วมันก็ไม่มีความลับอะไรทั้งนั้น ถึงแม้ว่าจะพยายามซ่อนสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะรู้ ผมไม่รู้มาก่อนเลยเอ๊ะ เรื่องที่คุณเลมี่จะย้ายบริษัทตายแล้วฉันไม่เคยบอกฮาวมาก่อนเหรอเนี่ยฉันว่าฉันบอกไปแล้วนะ แต่นายไม่ได้มาใส่เพราะเรื่องนั้นใช่ไหมไม่ใช่ครับ ฮาวเนี่ยนะไม่กล้าบอกใช่ไหมล่ะว่ามันเป็นเพราะฉัน หัวหน้างาน ล้อเล่นจ้ะแต่ว่าฉันไม่เคยคิดที่จะเก็บมันไว้เป็นความลับเลยนะฉันแค่พยายามจะหาเวลาที่เหมาะที่จะบอกกับทุกคนแต่ก็ไม่มีโอกาสเลย คุณเลมี่จะไปจริงๆสินะทำไมผมถึงคิดว่าถ้าทีม3ไม่หายไปทุกคนถึงจะได้อยู่กันพร้อมหน้านะ ฮาวไม่ได้กดฉันใช่ไหมมันอาจจะดูเหมือนฉันทอดทิ้งทีมเพื่อเอาตัวรอดฉันรู้ว่ามันดูไม่ดี ผมเคารพในการตัดสินใจของคุณเรมี่ ฉันรู้ว่าฮาวต้องเข้าใจ ฮาวก็ต้องคิดเรื่องนี้ให้ดีๆเหมือนกันนะ ถ้าเกิดฮาวตัดสินใจที่จะย้ายบริษัทอื่น บอกฉันได้เลยฉันพร้อมที่จะช่วยเรื่องเรซูเม่ของนายนี่ฉันพูดจริงนะ ฉันไม่ได้จะอวดหรอก แต่ว่าฉันเป็นคนทำงานได้เก่งอยู่นะ ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรจ้ะ แม้ผู้จัดการอาวุโส ดื่มกาแฟไปกี่แก้วแล้วเนี่ย อ๋อ5 แก้วเลยเหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมออฟฟิศถึงมีกลิ่นเหมือนกาแฟ คุณควรดื่มให้น้อยลงกว่านี้นะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ เธอไม่จำเป็นต้องใส่ใจ ไม่จำเป็นต้องใส่ใจ ฉันไม่ใส่ใจกับคนในทีมของพวกเราได้ยังไงฮะ ถึงคุณอาจจะใส่ใจไม่เป็นแต่ฉันใส่ใจนะ ผู้จัดการเรมี่แน่วแน่ในความพูดของตัวเองเสมอ ผมได้ยินมาว่าเธอมาจากครอบครัวใหญ่ นั่นก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอ แล้วแรงบันดาลใจของผมคืออะไรกันนะ เพื่อนร่วมทีมเหรอ ตำแหน่งเหรอ การงานเหรอ ฮาวผู้ช่วยผู้จัดการฮาวฮะ อะเราทำให้ตกใจเหรอ ผมไม่ทันสังเกตน่ะ มันเป็นเพราะผู้ช่วยผู้จัดการชักใช่ไหมผู้ช่วยผู้จัดการชักทำไมเหรอ เขาเจอปัญหาเหรอ เรากำลังสงสัยอยู่ว่าทีมจัดซื้อกำลังไปได้ไม่ค่อยสวยหรือเปล่า ตั้งแต่นั้นมาผู้ช่วยผู้จัดการชักก็ทำงานไม่หยุดเลย หายากนะเนี่ยที่จะเห็นว่าคุณชักขยันทำงานเนี่ย แล้วฮาวก็เอาแต่ถอนหายใจ อิโลคงจะรู้สึกเป็นห่วงสินะเราไม่ควรเข้าไปยุ่งใช่ไหมไม่ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ กับที่ทีมจัดซื้อเรื่องก็เป็นไปได้ด้วยดีอยู่อ่ะจริงเหรอ ผมก็บอกไม่ถูกหรอกว่าใครผิด แต่ว่าก็มีเรื่องที่เข้าใจผิดกันเยอะอยู่ งั้นเหรอ แต่ว่ามีอะไรหรือเปล่าอ่ะเพราะงั้นถึงได้มาหาฉันใช่ไหม คือเราอยากรู้ว่ามีพวกกุญแจสำรองของลิ้นชักโต๊ะอีกไหมอ่ะ ลิ้นชักโต๊ะทำไมเหรอ เราใส่อะไรบางอย่างไว้ในนั้นแล้วล็อกไปอ่ะ แล้วเราเผลอดันทำกุญแจหายน่ะ อ๋อ มีอะไรเหรอ ต้นไม้นาย มันดูผอมกว่าเดิมนะ เป็นเพราะว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่าอ๋อ นั่นคือว่า เรากินมันไปนิดนึงน่ะกินเหรอ คือมันเป็นต้นเปปเปอร์มินต์น่ะ เวลาที่เราง่วงหรือหิว เราก็จะกินมันสักใบสองใบ อ๋อ ต้นไม้นี้ไม่ได้มีไว้ประดับ แต่เป็นของว่างสินะ นึกว่าอิโรจะเลี้ยงไว้ดูเล่นซะอีก ปลูกผักไว้เพื่อกินมันแปลกใช่ไหม เอามันแปลกตรงไหนกันอะเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมปลูกผักกินที่บ้านกันจะตายอะ กลิ่นหอมขนาดนี้ ผู้จัดการอาวุโส กลิ่นนี่มัน เสียงนั้นมาจากท้องของผู้จัดการอาวุโสเหรอ วันนี้เขาคงทำงานออนไซต์ทั้งวันคงไม่มีเวลากินข้าวกลางวันน่ะ แถมเสื้อของเขาก็ไม่ได้ดูเนี้ยบเหมือนทุกครั้ง ขอตัวก่อนถ้าคุณบูโน่หิวจะลองกินดูหน่อยไหมครับ ฉันก็ไม่ได้จะกินทั้งกระถางซะหน่อย เอ๊ะ ขอบคุณนะ โอ้ อยู่ดีๆก็โผล่มาตกใจหมดเลยอะแถมเอาลำต้นไปด้วยอะ แม้แต่คุณบูโน่ก็ไม่อาจต้านทานต้นไม้แสนอร่อยได้สินะ อิโลคงพูดอะไรไม่ออกเขารู้สึกตกใจน่าดูอะ อิโลเป็นอะไรหรือเปล่า เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยอะเรื่องอะไรเหรอ เรื่องที่ผู้จัดการอาวุโสสนใจในต้นไม้ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยให้เขาอะแต่คุณบูโน่บอกว่าไม่ต้องการ ก็เลยคิดว่าคุณบูโน่จะไม่ไว้ใจต้นไม้ของผม ต้นไม้ของนายได้รับการยอมรับจากผู้จัดการอาวุโสแล้วนะ เรามีความสุขที่สุดเลย การที่เราปลูกอะไรขึ้นมันก็ช่างมีประโยชน์จริงๆ ความสุขของอีโร่มันแพร่มาถึงผม ฮาวก็อยากลองกินดูไหมอ่ะ เอ๊ะ ขนาดผู้จัดการอาวุโสยังกินเลย เพราะงั้นปลอดภัยหายห่วง ผมรู้ว่ามันปลอดภัย แต่ก็ ถูกเอาไปใช้ทำอาหารเยอะอยู่เหมือนกันนะ เปปเปอร์มินต์อ่ะ ลองหน่อยละกัน เคี้ยวนะ ได้ ดีกว่าที่คิดนะ ยิ่งเคี้ยวยิ่งรู้สึกสดชื่น ค่อยยังชั่ว เอาไปอีกสิ ขอบคุณนะ ทั้งต้นเลยเหรอ จะกินแล้วนะครับ จะว่าไป นายมาเพราะเรื่องลิ้นชักโต๊ะไม่ใช่เหรอ ลืมสนิทเลย ผมไม่รู้ว่าเรามีกุญแจสำรองกันหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่ได้ฉุกเฉินเดี๋ยวผมเอากุญแจตัวเองมาให้นะ คงเป็นทางเดียวใช่ไหมอ่ะ พวกเราจะไปงัดลิ้นชักก็ไม่ได้ด้วยสิ คงต้องรอกุญแจนายแล้วล่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะ ไม่เป็นไร เราชอบนะ ที่นายรับฟังเราในเรื่องแบบนี้ ถ้าเกิดคุณเลมี่มาเห็นคงได้โดนล้ออีกแน่ กลับมาทำงานกันเถอะ ให้ตายสิ ทำไมถึงช่วงนี้ถึงชอบเป็นแบบนี้กันนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ยังไม่สายสินะ ผู้จัดการ สวัสดี มาถึงเร็วจังเลยนะครับ ฮาวต่างหากที่เกือบจะมาไม่ทันเวลา <laughs> เขาดูโกรธแฮะ เพราะว่าผมมาสายเหรอ ขอโทษครับ ไม่เป็นไร ตอนทำงานปีแรกฉันก็นอนไม่พอเหมือนกัน จะว่าไปแล้วผู้จัดการดูเหนื่อยเหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าฉันเหนื่อย ผู้บริหารกำลังกดดันฉันให้ยุบทีม และทุกคนในทีมก็ไม่เห็นด้วยกับฉัน ฉันเหนื่อยมาก คือฉันก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจทุกคนนะ จริงๆนะ แต่ว่า ผู้จัดการคงมีเรื่องให้กังวลอยู่หลายเรื่อง ช่างมันเถอะ บ่นให้มือใหม่ฟังไปก็คงทำอะไรไม่ได้ มือใหม่อะ เมื่อวานผู้จัดการขอให้ผมตามไปงานประชุมฝ่ายขายด้วยกันเป็นครั้งแรก เขาบอกว่าจะได้ถ่ายทอดความรู้เรื่องการขายให้ มันแปลกตรงที่อยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนใจขึ้นมาหลังผ่านมาปีนึง เขายอมแพ้กับทีม3จริงๆอย่างนั้นเหรอ คิดไปตอนนี้ก็คงไม่ได้อะไรขึ้นมา ตอนนี้ตั้งใจทำในสิ่งที่เราทำได้ดีกว่า ฮัชเชยโอ้ยจมูกฉัน พวกเราทำไมถึง พวกเรายังไม่ถึงโรงพยาบาลด้วยซ้ำอ่ะ แล้วไอ้คนพวกนี้ก็ อ่ะกินยาหรือยังครับ จะกินเดี๋ยวนี้นี่แหละ ตอนนี้น่าจะเข้าไปข้างในได้แล้ว นี่ฉันต้องทรมานไปอีกนานแค่ไหน ฉันเป็นแบบนี้มาได้กี่ปีแล้วนะ แต่ละปีผู้จัดการก็ดูแก่ลงแก่ลงนะ ทีมฝ่ายขาย3ก็จะเน้น ไปโรงพยาบาลไฮบริด มันคงเป็นเรื่องลำบากสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้อย่างผู้จัดการ กังวลไหม ครับ นี่เป็นการนัดเจอลูกค้าครั้งแรกของเฮานะ อ๋อ ทีมของเราค่อนข้างจะพิเศษนิดหน่อย ถ้าเป็นทีมอื่นเฮาก็คงจะได้ลงสนามตั้งแต่แรกไปแล้ว แต่เฮามาช้าไป ผมยังเริ่มเรียนรู้ตอนนี้ได้นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล หมอที่เราจะไปพบกันวันนี้เขายังเป็นเพื่อนสมัยมัธยมปลายของฉันเองอ่ะ โห จริงเหรอครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนของผู้จัดการทุกอย่างก็น่าจะราบรื่นนะครับ แน่นอนพวกเราสนิทกันมาก เฮารู้ใช่ไหมว่าครึ่งหนึ่งของยอดขายเนี่ยมาจากการสร้างเครือข่าย อ่ะครับ ถ้านายทำได้ดีในวันนี้นายก็จะได้สร้างเครือข่ายของตัวเอง ผมจะพยายามให้เต็มที่ครับ ดีมากมาพยายามกันเถอะ คุณหมอแรมซี่นะครับ ไม่อยู่หรือเปล่านะ แต่พวกเราก็มาตรงเวลาแล้ว อาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ก็คงงั้น แต่อย่างน้อยส่งข้อความมาหาหน่อยก็ยังดี มาไม่ตรงเวลาเหมือนเดิมเลย รอกันอีกหน่อยเถอะ อ่ะครับ เฮ้อ ทำไมช้าแบบนี้ โทรศัพท์ก็ไม่รับสาย ข้อความก็ไม่อ่าน ปกติเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ นี่ก็ผ่านมา3ชั่วโมงแล้วอ่ะ บางทีอาจจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นจนติดต่อกลับไม่ได้หรือเปล่านะ ตอนที่พวกเรายังอยู่ด้วยกันน่ะ ตอนสมัยม.ปลาย เขาคอยตามฉันเหมือนเป็นพี่ชายเลยนะ หรือว่ามีผ่าตัดฉุกเฉินหรือเปล่าครับ ก่อนหน้านี้ฉันก็ถามโรงพยาบาลไปแล้ว เห็นบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องผ่าตัดอ่ะ อ๋อ มาปล่อยให้เพื่อนเก่ารอแบบนี้ เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอ่ะ ดูเหมือนว่าพอแก่ตัวลงแล้วมารยาทก็หายตามไปด้วยสินะ เฮ้ย ฉันต้องไปออฟฟิศตอนบ่ายอีกนะเนี่ย ฮะ โทรศัพท์ครับผู้จัดการ ว่าไงคุณหมอแรมซี่ ทำไมฉันถึงติดต่อนายไม่ได้เลย ฉันกังวลอยู่นะเนี่ยว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น อ๋อ ฉันเหรอ ฉันอยู่หน้าออฟฟิศนายแล้วอ่ะ ไม่ได้รอนานหรอก ตอนนี้นายอยู่ไหนแล้วอ่ะ เสียงของเขาเปลี่ยนไปทันทีเลยอ่ะ นี่เหรอที่เขาเรียกว่าโฆษณา
ชื่อโอค่ะสุพิชยาณสงขลาค่ะตอนนี้
นี่เหรอที่เขาเรียกกันว่ามืออาชีพ เออ เขาบอกว่ามีนัดผ่าตัดฉุกเฉินน่ะ งั้นวันนี้เราก็คงไม่ได้เจอเขาแล้วใช่ไหมครับ ใช่ เขาบอกว่าอยากเปลี่ยนวันนัดน่ะ เสียดายจังพวกเรารอกันตั้ง3ชั่วโมงอ่ะ นี่แหละชีวิตพนักงานขายมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเยอะนะ มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถวางแผนรับมือได้ล่วงหน้าด้วย ผู้ช่วยผู้จัดการชักก็เคยพูดทำนองนี้อยู่บ่อยๆเหมือนกันครับว่าการขายมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่มีงานที่ทำง่ายหรอกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะได้เป็นพนักงานขายแบบเต็มตัวอ่ะครับผมมีอะไรหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้อยู่ มันก็เลยมื้อกลางวันมาแล้วพวกเราคงเดินทัพไม่ได้ถ้าท้องว่างใช่ไหม ไหนๆนายก็โทรมาถึงที่นี่กับฉันแล้วเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงนายเองอ่ะขอบคุณครับ ฉันชอบความกระตือรือร้นของนายนะไปหาอะไรแพงๆกินกันแน่นอนว่าฉันเลี้ยงอ่ะขอบคุณครับเยี่ยมข้าวฟรี แผลบๆๆ <laughs> อร่อย ร้านนี่ดีไหมอ่ะได้ครับนั่งตรงไหนดีนะอ๋อ โรเบิร์ต หืม อ๋อเขาเป็นไฮบริดนี่เองผู้จัดการบอกว่าเขาเป็นเพื่อนสมัยม.ปลายนึกว่าจะไม่ได้เป็นไฮบริดซะอีก แรมซี่ นายมาทำอะไรที่นี่ดูเหมือนว่าวันนี้ชะตาจะนำพาให้พบกันนะเนี่ยมีร้านอาหารตั้งเยอะแยะแต่ก็ยังมาเจอกันได้แล้วนายมาทำอะไรที่นี่คิดว่าอะไรล่ะก็เพื่อมาเจอนายไงฮ่าฮ่าฮ่า พลิกสถานการณ์ได้คล่องมากเลย ฉันบอกแล้วไงว่าวันนี้ไม่ว่างฉันรู้แต่นายก็บอกไปแล้วว่าพอมีเวลาก่อนที่จะไปผ่าตัดฉุกเฉินนี่อีกอย่างตอนนี้ฉันว่างอยู่ด้วยเฮ้อ นึกว่านายจะหายไปหลังจากเรื่องนั้นแล้วซะอีกนายนี่มันดื้อดึงจริงๆดูแปลกๆแฮะ นายผู้จัดการบอกว่าสนิทกันไม่ใช่เหรอ นายเอาแต่ไม่เคยคิดถึงใจคนอื่นแล้วก็หัวรั้นมาตลอด นายไม่รู้หรอกว่าที่นายทำกับฉันมันแย่แค่ไหนฮะเรื่องอะไรจำไม่ได้เหรอ คืนนั้นที่งานเทศกาลคลับนายลากฉันขึ้นไปบนเวทีแล้วก็บังคับให้ร้องเพลงกับเต้นทั้งๆที่ฉันก็ร้องหรือก็เต้นไม่เป็น ตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่เป็นเพราะนายทุกคนก็เลยล้อฉัน ทำไมนายถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ตอนนั้นนายไม่ค่อยได้เข้าสังคมเท่าไหร่ฉันก็เลยพยายามจะหาเพื่อนให้ไง ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะมีประวัติที่ไม่ค่อยดีต่อกันอยู่แฮะ ดูเหมือนว่าคุณหมอแรมซี่จะไม่ค่อยมีความทรงจำที่ดีกับผู้จัดการเท่าไหร่ ถึงผู้จัดการจะมีเจตนาดีแต่มันก็ทำให้เขาเจ็บปวด ผู้จัดการคิดถึงคนอื่นมากกว่านี้ก็คงจะดี เอ้า ความสนิทลดเลย แต่สุดท้ายมันก็ได้ผลนี่พวกเราอย่ามายึดติดกับอดีตกันดีกว่านะเรื่องของนายเลย คุยกับนายไปก็เหมือนคุยกับกำแพง จะจ่ายเงินแล้วเหรอไม่ต้องเดี๋ยวออกให้ ฉันยังไม่ทันได้หยิบออกมาเลยนะ เดี๋ยวฉันออกให้ แต่ว่า อ้าวเอาไปสิ นายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ทำไมนายต้องคิดอะไรมากด้วยเพื่อนเก่าซื้อข้าวกลางวันให้ไม่ได้งั้นเหรอ และถ้าฉันเคยทำให้นายรู้สึกเจ็บปวดในอดีตครั้งนี้จะได้ถือว่าเราเจ้ากันถ้าไม่พอเดี๋ยวฉันซื้อข้าวกลางวันให้อีก2มื้อเลย แลกกับขอเวลานายสักหน่อยได้ไหมล่ะ10 นาทีเท่านั้นไม่สิแค่นาทีเดียวก็พอ ไปกันเถอะ เฮาเราอยู่ตรงนี้นะอ่ะโอเคครับ อะไรเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นระหว่างพวกเขาอะแต่ว่าผู้จัดการต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณที่เลี้ยง ไม่นึกเลยว่านายจะเลี้ยงพวกเรากันตั้งหลายคนเอ้ยเรื่องเล็กน้อยชื่อเฮาใช่ไหมครับยินดีที่ได้รู้จักนะยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันครับลาก่อน ไว้เจอกันใหม่นะ ผู้จัดการโรเบิร์ตสู้ๆนะ โอเคฉันไปก่อนละดีใจที่ได้เจอกันในวันนี้นะ เขาไปแล้ว ครับ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เฮาก็คงจะตกใจสินะแถมพวกเราก็ไม่ได้กินอะไรกันเลยด้วย ทุกอย่างราบรื่นไหมครับ ผู้จัดการไปคุยเรื่องสัญญาไม่ใช่เหรอครับอ๋อราบรื่นดี เดี๋ยวฉันไปสูบบุหรี่เสร็จแล้วกลับไปออฟฟิศกันนะ ทุกอย่างราบรื่นดี พวกเราทำได้ เฮาอาจจะยังไม่รู้แต่เพราะแบบนี้แหละ ถ้าอยากได้รับการปฏิบัติที่ดีนายก็ต้องไปให้สุด ฉันพยายามมาอย่างหนักเพื่อที่จะได้มาอยู่ตรงจุดนี้ฉันจะไม่หายไปเพียงเพราะแค่ทีม3ถูกยุบหรอกฉันจะหายไปไม่ได้ ผมก็เข้าใจสิ่งที่ผู้จัดการพูดอยู่หรอก แต่ว่าผมจะทำแบบเขาได้ไหมผมรู้ว่ามันไม่ได้เป็นงานที่ง่าย แต่ว่าพนักงานขายต้องทำแบบนั้นกันทุกคนเลยเหรอ ทั้งผู้จัดการชาร์คผู้จัดการอาวุโสบรูโน่หัวหน้างานเลมี่ทุกคนต่างก็สุดยอดกันทั้งนั้น นั่นสินะ ในเมื่อทั้งคู่ก็รู้จักกันอยู่แล้วขอข้ามการแนะนำตัวนะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อะแฮมนี่มันอึดอัดชะมัด นี่ผมมาทำอะไรที่นี่นะ ตอนที่ผมเพิ่งกลับมาถึงออฟฟิศผู้จัดการก็บอกให้ผมรอในออฟฟิศผมก็อยู่ แต่ทำไมผมถึงมาอยู่กับผู้จัดการวาคีนน่ะ และทำไมผู้จัดการโรเบิร์ตถึงดูอึดอัดขนาดนั้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น โอเคบทที่5จบแล้วนะครับ ในที่สุดก็เล่นจบเป็นบทๆไปได้แล้วก็ยังเหลืออีก2บทเนาะ น่าจะมี7บท เนื้อเรื่องตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วผมอยากรู้แล้วผมจะได้ฉากจบแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมขอเซฟก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้มีอะไรได้มาบ้างนะครับ มีหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะนี่เป็นอินโลเพื่อนของฮาวนะครับ โห มีหลายอย่างเลยโอ้ยอยากปลดล็อกให้ได้ทุกอย่างเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มี CG นะครับที่ ไม่ได้ปลด อยู่บ้างนะครับ นิดหน่อย โอ้เยอะเยอะเยอะครับ เยอะเยอะเยอะ พลาดไปเยอะเหมือนกันนะ ก็มี ไม่ได้จะเล่นต่อ มีตัวละครนะครับ ตอนนี้เราสนิทกับ อินโลที่สุดนะครับ ก็มีรองลงมาน่าจะเป็นคุณ บูโน่กับชักนะครับ ที่พอๆกันแล้วก็โรเบิร์ตนะครับ ส่วนเลมี่น้อยที่สุดนะ ก็มี บางเรื่องที่ยังไม่ได้ปลดล็อก เหมือนกันนะครับอ่ะเหลืออีก2บทนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ฉากจบแบบไหนกันเนาะโอเคครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของพวกเรากันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ